สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาถ่ายสวนหย่อมเล็กๆสวยๆให้เพื่อนๆชมนะคะ สวยค่ะร่มรื่นมากนะคะ พอดีวันนี้มาโรงพยาบาลนะคะ มาตรวจสุขภาพนะ ตามที่คุณหมอท่านนัดนะคะ เป็นโรงพยาบาลเกาะคานะคะ เป็นโรงพยาบาลใหญ่นะคะ ของอำเภอเกาะคา ตกแต่งด้วยไม้ประดับต่างๆนะคะสวยงามนะคะมีต้นไม้เยอะนะคะ อากาศเย็นร่มรื่นมากเลยค่ะ เหมือนกับว่าเรามาเที่ยวสวนสาธารณะนะคะ ไม่ได้เหมือนมาโรงพยาบาลนะคะ นี่เป็นที่จอดรถจักรยานยนต์นะคะ สวยนะคะ ชอบมากเลยนะคะบรรยากาศที่นี่นะคะ มีต้นไม้เต็มหมดนะคะ จอดรถเป็นระเบียบนะคะ ก็รถยนต์ก็จอดอยู่ข้างนอกนะคะ รถจักรยานยนต์ก็จอดข้างในนะคะ ลมเย็นมากเลยนะคะ สังเกตดูใบไม้นะคะท้องฟ้าวันนี้สีสดใสสวยงามค่ะ นี่นะคะนี่เป็นอำเภอเกาะคานะคะ บริเวณหน้าโรงพยาบาล ท้องฟ้าวันนี้สวยมากค่ะ
นี่คือแดนดินถิ่นเกิดเกาะคาใครเห็นก็คงรู้ว่าเมืองนี่นาน้ำตาลหวานยิ่ง บ้านเมืองสุดสวยด้วยธรรมชาติแท้จริง แม่วังไหลล้นตลิ่งแดนยอดหญิงคนงามเกาะคา ก้มกราบบูชาพระธาตุคู่เมืองเห็นองค์พระธาตุลือเรื่องลำปางหลวงเลืองงามสง่า พระธาตุจอมปิงสิ่งอัศจรรย์นานมาวัดไหลหินโบราณล้ำค่า มนุษย์เกาะคาอายุล้านปี คนใจดีมากมีน้ำใจ ทุกทิศทางเหนือใต้ มีอัธยาศัยไมตรี เทิดคุณธรรม น้อมนำแต่สิ่งดี วัฒนธรรมและประเพณี ยังมีคู่เมืองเรืองรุ่ง เกาะคาเมืองงามแห่งถิ่นล้านนา ทิวเขาลำเนาเนินป่า เสียงนกกากูร้องก้องทุ่ง พระธาตุดอยน้อย กราบรอยพระบาทตาลตุง ดอยหางงามอยู่ข้ามฟากทุ่ง เจดีย์สูงเสน่ห์เกาะคา